สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ ตำนะคะตำตำอะไรเอ่ยนะคะ ตำพาสต้านะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะจะประมาณเป็นเส้น กินดูก่อน <laughs> เส้นน่ะเส้นขนมจีนที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นดองแดงน่ะเพื่อนๆ ก็จะออกมาในลักษณะนั้นนะคะ อันนี้ก็จะ ใส่ ทะเลลงไปด้วยนะคะ มา มาตำด้วยกันค่ะ พริกสิบห้าเม็ดนะคะพริกแห้งนะคะเพื่อนๆ ใส่ทะเลนะคะมีมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนี้ไม่รู้ว่าจะมาจากที่เพื่อนๆใน YouTube ปลูกกันหรือเปล่านะคะเพื่อนๆยันนี้ก็ลืมดูว่ามาจากประเทศอะไรนะคะ ไม่ได้ลืมดูนะคะว่าซื้อมาจากเอ่อมันส่งเข้ามาจากประเทศอะไรเพราะว่า สวีเดนนะคะ ผักผลไม้ก็จะส่งเข้ามาจากต่างประเทศนะคะเพื่อนๆ
Nej. Elisabeth har tagit hand om
แล้วก็จะใส่มะนาวนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ก็จะใส่มะนาวลงไปโอ้ยตายแล้วเข้าตายายนิดนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปหมดเลยนะคะ ใส่ทั้งเปลือกลงไปเลยนะจ๊ะ นี่ก็ใส่ลูกเดียวพอนะคะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะน้ำปลานะคะ ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะเพราะว่าจะใส่ปลาร้าเยอะๆ นี่คือปลาร้านะคะ ปลาร้าที่ยายนิดต้มเองนะคะเพื่อนๆต้มเองนะจ๊ะต้มเองกับมือนะจ๊ะก็จะ ลงในคลิปแล้วเนาะเพื่อนๆก็คงจะเห็นกันนะคะ ปลาร้ายายนิดนะจ๊ะ บ่มีตอนเด้อพี่น้อง มีแต่น้ำนะจ๊ะ เห็นความ หอมหอมนะคะเพื่อนๆความหอมความอร่อยนะคะ ใส่กระเทียมดองอ่ะพูดมากแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ สอง สามทัพพีนะจ๊ะ อันนี้คือกระเทียมดองนะคะ กระเทียมดอง ใส่ลงไปสามทัพพีแล้วก็คงจะโอเคแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะเพราะว่าในน้ำปลาร้านี่คือมันจะอร่อยอยู่แล้วนะคะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติมนะจ๊ะ ก็เพื่อนๆก็ชอบแบบไหนก็ปรุงเอาเองนะคะรสชาตินะคะอันนี้เราไม่ว่ากันเนาะ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงเอาอย่างที่ตัวเองชอบนะคะ เพราะว่าเราชอบกินแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้นนะจ๊ะ นี่ก็จะมาเลือก อันนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมัน มันจะยุ่ย หอยแซ่บมากเลยแซ่บแซ่บนะคะหอยแซ่บมากเลยนะคะ นัว เราก็จะใส่เส้นลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูน้ำก่อน เห็นไหมคะ น้ำส้มตำนะคะ นี่เราก็จะใส่ ใส่เส้นลงไปนะคะ เส้นพาสต้านะคะเพื่อนๆถ้าเปรียบไปก็คงจะเป็นประมาณเส้นดองแดงดองแดงบ้านเรานะคะ เอ่อเส้นดองแดงเอ่อขนมจีนนะคะ อันนี้ก็จะคลุกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจะไม่ตำนะคะจะไม่ใช้ ใช้สากนะ ความจริงใช้ก็ได้นะ ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะเพื่อนๆ ลูกชิ้นปลาหมึกนะคะ หอยนี่จะคือจะใส่ทีหลังนะคะเพื่อนๆกลัวมันจะจะเละนะคะถ้า มันเละมันจะไม่อร่อยนะคะหอย นางพญากุ้งหนึ่งตัว มีเหลืออยู่ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆไม่ใช่อะไร กินไปหมดแล้วนะคะ เลยเรียกนางพญากุ้งมันมีอยู่ตัวเดียว ก็เลยยกให้เป็นนางพญานะคะเพราะว่ามีอยู่ตัวเดียวนะคะ อือหือ น่าทานมากเลยน่าทานน่าทานนะคะ
No,
เราก็จะทำการชิมดูก่อนนะคะเพื่อนๆ ส้มตำพาสต้าว่าจะออกรสชาติเป็นแบบไหนนะจ๊ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆขานะคะ อือหืออร่อย เพื่อนๆไปทำดูนะคะเพื่อนแซ่บมากเลย อร่อยแซ่บนัวจริงๆเลยค่ะ โอ้โหแซ่บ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 แบบมากๆเลย แซ่บแบบไม่มีคำบรรยาย แซ่บเหลือเกินนะจ๊ะ แซ่บแบบมากมายนะเพื่อนๆแซ่บแบบมากมายเลยไม่มีคำบรรยายนะคะ
What was it?
อืม มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
What is it no?
มาทาน นู่นพ่ออุ้ยเขาก็พูดโทรศัพท์นะคะเพื่อนๆโอ้ยพูดโทรศัพท์เสียงดังนะคะ วันนี้เขาไปสิสิสิฉีดฉีดวัคซีนนะคะไปไปฉีดยานะคะเพื่อนๆ ไปฉีดวัคซีนมาเนาะ แกก็โทรไปอวดน้องสาวแกว่าแก แกได้ฉีดยาแล้วนะคะก็ โทรโทรหลายรอบแล้วนะคะที่จะฉีดยานี่มันก็ ใช้เวลานานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาต้องทดลองนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะคะโอ้ยอร่อยมากเลย อร่อยแซ่บมากนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเอา จัดแบบสวยๆก่อนนะโอ้ยวิ่งหนีแล้ว ยายนิดทำอาหารอะไรก็ตามนะคะอาหารยายนิดชอบ ชอบวิ่งหนีนะคะมีขานะคะมีขาเดินนะคะ มีขาเดินวิ่งหนีไปทางอื่นแล้วนะคะเพื่อนๆ มา อร่อยแซ่บนัวมากๆเลย แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะมา มาทานด้วยกันเด้อพี่น้องจ๋านะคะหอยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตำพาสต้านะคะเพื่อนๆตำพาสต้านะคะ พาสต้า ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกว่าตำเส้นดองแดงดองแดงนะคะเส้นขนมจีนดองแดงนะคะเพื่อนๆรสชาติเป็นอย่างนั้นเลยนะคะเหมือนดองแดงอ่ะเหมือนดองแดงขนมจีนนะคะเพื่อนๆใครที่อยากจะกินเส้นดองแดงไม่มีนะคะที่นี่ไม่มีนะคะมีแต่เส้นขนมจีนแห้งเนาะก็เอาเส้นพาสต้าไปทำได้เลยนะคะเพื่อนๆแซ่บมากเลย แซ่บอีหลีค่ะนะคะแซ่บนัวแซ่บนัวนะจ๊ะ แซ่บแบบไม่มีคำบรรยายเลยอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ แซ่บอร่อยอร่อยแซ่บนัวนะจ๊ะ อ่ะมามาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ขอฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ ช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab นะคะเพื่อนๆ